Give Enjoy.
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาสวัสดีครับ
เย้
สามหนุ่มมาวันนี้เนี่ยเรียกว่ามาอุดรเป็นครั้งที่จุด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 
สุดๆนับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วนแล้วครับ
นับนับไม่ได้แล้ว
มาบ่อยมาก
ใช่มาบ่อยมาก
ครับ
แต่ว่ามาทุกครั้งเนี่ยประทับใจทุกครั้ง
เออ ใช่แล้ว
มีอะไรพิเศษทุกครั้งโดยเฉพาะน้องเต๋าเนี่ยทรงผม
เปลี่ยนมาทุก
มาทุกทรง
เปลี่ยนตลอด
ครั้งเปลี่ยนมาทุกครั้งเออ
ครับ
เอ่อก็คือมันช่วงจังหวะพอดีครับผม ตอนนี้ถ่ายละครก็เลยตัดสั้นนิดนึงครับ
คชาก็เปลี่ยนผมยาวขึ้น
ยาวขึ้นครับ
ครับ
<laughs> มาแรกๆจะเป็นแบบว่าหัวเห็ดอยู่เลยใช่ไหม
กะลาเหิน
อันนี้ก็เห็ดนะ
เห็ดแต่เห็ด
เห็นเห็นอะไรครับ
เห็ดแต่ยาว
ยาวแล้วไง
เห็น
แล้วเออเห็ดโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เห็ดเริ่มยาวแล้ว
อีกคนหนึ่งตอนนี้
เห็ดเพาะ
คนนี้คนนี้หล่อขึ้น
นะ
ไอ้ย
อ่า
ขอบคุณครับ
า
มาเรา
คิ้วยาวขึ้น
คือยาว
โอ้ย
เออ
ยาวอยู่แล้ว
อะไร
เอาเป็นว่าเต๋าตอนนี้มีซิงเกิลมาฝาก
ครับ
ค่ะ
ครับผมก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่เคยมาฝากแล้วก็
ด้วยใช่ไหมฮะ ครับฝาก
ค่ะ
มาฝากอีกนะฮะอ่าชื่อ
อีกครับ ชื่อเพลงว่า
ฝากแล้วฝากอีกใช่ไหม
อยากจะมาไหมครับผม
อืม
ค่ะ
นี่ก็ฝากเพลงนี้ข้ามปีหน้าด้วยแล้วกันครับ
อืมรู้สึกว่าเรามีคู่แข่งมาคนหนึ่งคือคุณต้นนั่นเอง
นะ
คือเพลง
Come On ครับ ก็เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของต้นเลย
อ่า
ก็เพิ่งปล่อยออกมาสดๆร้อนๆประมาณน่าจะประมาณสองอาทิตย์ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับ
ครับผม อืมสำหรับคนนี้นะฮะเพลงเขาขึ้นอันดับหนึ่งนานมาก
นานมาก
แค่ของเลียนแบบ
ใช่เหมือน
ครับ
โอ้โห
ตอนนั้นที่เปิด เอส เอ็ม เอส ให้ดูใช่ไหมแล้วตกใจเลย ส่งมาเยอะมากคำออนตอนนี้ก็ตีมาเลยนะคะ
เยอะมากนะ
ตีมา
กำลัง
เอสเอ็มเอสกำลัง
ใช่ครับ
มา
ตีขึ้นมาเลยนะ
เป็นวงจรอย่างนี้แหละครับ
ซิงเกิลแรกในอัลบั้มใหม่
ในโปรเจกต์ One Ticket นะฮะ
นะฮะ
อืม
ก็เพลง Get ครับ จริง ๆแล้วเพลง
get อืม
Get นี่เป็นเพลงที่สามในโปรเจกต์ One Ticket แล้ว
ค่ะ
อืม
ก่อนหน้าเพลง Get ก็จะมีเพลงวันเดียวของเฟรมแล้วก็ On the Way กำลังเดินทางมาความรักของโปเต้แล้วก็ต่อ
ครับ
อืม
ด้วยเพลงผมครับเพลง Get
เพลง Get นะฮะอันนี้กระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับ
อ่า
ก็โอเคนะครับเพื่อนๆแล้วก็แบบแฟนคลับหรือว่าคนที่ฟังเพลงแล้วบอกเอ้ยเนี่ยแหละแบบเพลงมันมันแบบมันเป็นตัวน้ำแข็งมากอะไรเงี้ย
ค่ะ
ด้วยด้วยแบบด้วยด้วยดนตรีแล้วก็ด้วยเนื้อเพลงหรืออะไรเงี้ยครับ
อืม
เพลงดนตรีเป็นยังไงที่เรา
จริง
คือดนตรีจริงๆแล้วมันจะออกไปทางเป็นร็อกหน่อยครับ
ชอบ
แต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับร็อกอย่างที่แบบผมชอบมากคือ
ค่ะ
ๆครับ
ร็อกที่ผมชอบก็คือแบบจะหนักๆหน่อยแต่
อืม
อันนี้จะเป็นแบบไปอินดี้ร็อกนิดนึงแต่ก็ยังมีความเป็น
อ๋อ
อ๋อ
ร็อกอยู่
อืมมีกลิ่น
อ่า
คือ
อายที่เราชอบ
ใช่ครับ ก็เวลาเล่นก็จะมันหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพลงเพลงนี้เนี่ยถ้าใครได้ได้ได้ฟังนะฮะก็จะแบบว่ารู้ว่าคือมีเนื้อเพลงแบบบางอย่างนี่โอ้โห
ค่ะ
มันเจ็บความแรง
อันนี้น้ำแข็งคิดเลยป่ะฮะมีส่วนคิดหรือว่ามีส่วนแต่งเนื้อร้องทำนองไหมฮะ
คือ คือพี่พี่พี่ฟันฟันโกมลโปรดิวเซอร์เขาแบบก็คิดให้คือจริงๆแล้วผมเป็นคนบอกพี่เขาว่าพี่ผมอยากได้เพลงอกหักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบอยากกะในภาพในฝันคือ
อืม อกหักแบบเจ็บปวดเลยนะ
ใช่เพลงช้าฟังน้ำตาแตกอะไรเงี้ยครับ
เออ
อ่
เออ
แล้วสุดท้ายไปไปมาๆก็พี่ฟันส่งดนตรีมาให้ฟังก็อ้าวเฮ้ยอกหักยังไงวะ
า มัน
อกหักเนี่ย
คือฟังฟังแต่ดนตรีก็คือแบบแต่แบบอุ้ยไม่ใช่อกหักแล้วพี่ฟัน
เอ๊ะมันจะเป็นยังไงอะ
อ่าใช่คือเพลงมันค่อนข้างเร็วมากแล้วพอพี่ฟันส่งเนื้อมาให้ดูครับพออ่านเนื้อมันก็แบบเฮ้ย
มันใช่อ่ะ
เจ๋งอ่ะคือแบบเนื้อเพลงมันแบบมันมีอะไร
ครับ
มันมีสีสันมันมีแบบเป็นอกหักที่มันไม่เหมือนอกหักที่ผมคิดไว้เขาบอกว่าพี่ฟันบอกว่า
อืม
อืม
เนี่ยแหละน้ำแข็งอกหักเป็นแบบนี้ดีกว่าให้มันเข้ากับตัว
ต้องอกหัก
character อะไรเงี้ย
โอ้โห คือเป็นการเปรียบเทียบการอกหักเข้ากับภาษีได้นะฮะเพลงนี้
ใช่ คือเอาเอาเอาคำอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง
เออ
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่อนข้างจะกวนๆหน่อยอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็เลยได้มาเป็นเพลง
อันนี้
Get ครับ
อ่า พูดถึงเพลงไปแล้ว
แล้ว พูดถึงเพลงไปแล้วแต่คือยังสงสัยเรื่องชื่อเพลงอยู่คือมัน
อืม
อ่า
อกหักไงแล้วทำไมต้องเป็น Get ล่ะคะ
ก็คือถาม get ก็คือแบบเข้าใจไหมคุณ get get หรือเปล่าอะไรเงี้ยที่
อ๋อ
อืม
ผมทำแบบนี้ไปอะไรเงี้ยที่
อ่า
คุณคุณ get หรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่คือที่ผมมีคอนโดมีอ่ามี สามจี มีทุกๆอย่างเนี่ยคือก็เพื่อคุณนะคือทำทุกๆอย่างแต่คุณก็เอา
ค่ะ
ยังจะไปอีกอะไรเงี้ย
อ
อืม
ืม
คุณคุณไม่เข้าใจเหรอคุณ
อ่
อ๋อมันก็
get หรือเปล่า
า
อ๋อมันก็จะเป็นที่มาของชื่อเพลงอืม
อะไรเงี้ย ใช่ครับมันก็จะมีอยู่ในเนื้อเพลงด้วย
ค่ะ
ครับ ตัว
ใช่
ภาษาลาวหรือว่าโกหก
โกหกคิดตัวเบเบ้
ตัว อ่า
อ่า
เอาเพลงนี้เรา
เออเป็นยังไงบ้างเพลงนี้
เนื้อหาเป็นไงบ้างครับ
เนื้อหาครับก็เกี่ยวกับคนที่มีความฝันนะฮะแล้วก็ยังไม่กล้าที่จะทำมันอะไรเงี้ยแบบเหมือนแบบผมเนี่ยอยากอยากจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยแต่แบบยังมีกำแพงอยู่ยังมีแบบ ความกลัวอยู่อะไรเงี้ยไม่กล้าที่จะทำมันอะไรเงี้ยแล้วตัวเพลงก็แบบเหมือนบิวออกไปทำเถอะอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
อืม
มันคือชีวิตเราอะไรเงี้ยอย่าไปแคร์ว่าใครจะพูดอะไร
ครับ
อย่างน้อยให้เราได้ทำในในสิ่งที่เราอยากทำมันคือเส้นทางชีวิตของเรา
อืม
ครับ
อืม
ลองทำมันไป
สุดท้ายแล้วก็เราก็ได้ส่งผมทรงนี้มา
แล้วก็แล้วก็ได้แหวน
เราก็เลยได้ทำ
แล้วก็ได้แหวนอนาคินมาด้วย
เอาคนละเรื่องเลยนะคะเอออ่ะแล้วแล้วอย่างในดนตรีล่ะ
ดนตรีนี่เป็น
ของเบนเองชอบแบบไหน
เป็นผมผมชอบแนวนี้นะผมคือผมชอบอินดี้ร็อกฮะแต่อันนี้ก็จะมีการผสมผสานของอินดี้ร็อกแล้วก็
อืม
post rock นะฮะ post rock ก็คือแบบ
โพสต์ร็อกคือ
เป็นแบบว่าแบบไม่ร็อกจ๋าฮะจะมีการผสมผสานของพวกคีย์บอร์ดให้มันฟังง่ายขึ้นเป็นพวกอิเล็กโทรนพวกคีย์บอร์ดอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ ครับ
แสดงว่าเบนกับน้ำแข็งก็จะคล้ายๆกันคือชอบร็อกอะไรแบบนี้เราก็จะเป็นอินดี้ร็อกด้วย
อืม
ใช่แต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 ่เอ็มวีไม่คล้ายกันเลยฮะ
แล้วชอบความสนุก
เอ็ม วี ไม่คล้ายกันอันนี้ถ่ายที่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ของผมถ่ายที่สวนสยาม ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เอาก็ดีใช่ไหม
ผม
พรุ่งนี้นะครับ Gift Angel Campus Tour ครั้งที่ สิบเอ็ดแล้วครับ
สิบเอ็ดครับผม ก็จะมีพวกเราไปแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเต๋าต้นคชา
ต้น
แล้วก็เบนแล้วก็น้ำแข็งจากบนเวทีเกตด้วยครับผม
แล้วก็เป็นและน้ำแข็ง
ก็เจอกันนะครับพี่น้อง
เจอกันครับสนุกกัน
โรงเรียนบ้านหมากแข้ง
오빤 강남스타일.
คนเดียวเที่ยวเดียวตัวใบเดียวเที่ยวเดียวคงได้เจอกับโลกแฟน เอาเอาแล้วทิ้งเลยเจ็บจริง เมื่อโลกตาตีที่มือที่ย้อนกลับแล้วเธอจะเก็บหรือเปล่าใจบางหรือเปล่า เฮ้เฮ้เจ็บจริง สมมติเพื่อนที่มือถือโทรไม่ได้แล้วเธอจะเก็บหรือเปล่าใจบางหรือเปล่า จะดู หัวใจ ไม่เคยเข้ามาอยากจะไป ในใจที่มันว่างเปล่า เพราะเธอจะมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไป ในใจที่เรา ให้เธอแค่คนเดียว ขอเสียงหน่อย พูดมาได้เลย ฉันเลย ความชื่นใจ เข้ามาที่ใครก็รักรักกันแค่สักคำ คนของปลอมอย่างฉันใช้แค่แฟนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ปล่อยยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง
Gift Enjoy.